สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ผมบูม Autobahn อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มีเขาเรียกว่ารถเจ๋งๆมาให้ชมกันแล้ว แล้วก็เป็นของ product ใหม่มาให้ชมกันครับผมเรามี Tesla Model Y นะครับผมมาที่ Autobahn Thailand นั่นเองครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมเขามาทำอันนี้ครับสิ่งนี้เลยครับสิ่งที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟิล์มกันร้อนนะครับผมเป็นฟิล์มเป็น Magic Film นั่นเองครับผมซึ่ง Magic Film เนี่ยนะครับทำงานยังไงนะครับผมก็จะติดบนฝ้าของเรานะเพราะว่าตัว Model Y นะครับผมเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็น panoramic roof ที่เป็นกระจกใช่ไหมครับแดดลงนะร้อนนั่นเองนะครับผมซึ่ง Magic Film นี่คือแบรนด์ของทาง Finx นะครับผมคือลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับผม Autobahn Thailand นะผม @Autobahn นะจ๊ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าการติดตั้งนะครับผมของตัว Magic Film นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานยังไงนะครับผมออกมาสวยงามไหมฟังก์ชันเป็นยังไงนะครับ ติดตามเลยครับผม
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ กำลัง หาช่องเดินสายไฟนะครับ เพื่อที่จะติดMagic Film นะครับ ก็ที่เราต้องแกะคอนโซลกลางนะครับ เพื่อเราจะเดินสายไฟมาต่อเข้ากับที่เขี่ยบุหรี่
เราต้องทำอะไรบริเวณหลังคาบ้าง
ก็ หาช่อง เดินสายไฟครับ เพื่อที่จะไปต่อเข้ากับ ตัวฟิล์มเมจิกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเช็ดทำความสะอาดกระจกนะครับ ก่อนที่เราจะติดแผ่นอะคริลิกนั้นไปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะใส่แผ่นฟิล์มนะครับ แป๊บนึง
อันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว มันจะเป็นการเสียบปลั๊ก แล้วก็เป็นการเก็บงาน แล้วก็ทดสอบการใช้งานดูครับ ลองดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยวจะลองใช้ฟังก์ชันให้ดูนะคะ นี่เขาจะมีรีโมทตัวเล็กตัวนี้ นี่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า transparent อยู่เนาะอุ้มกดหนึ่งที่มันจะกลายเป็นแบบเรียกว่าขุ่นขึ้นมาแบบนี้นะคะทำให้แสงเนี่ยส่องผ่านเนี่ยน้อยลงนะทำให้มันไม่ร้อนนั่นเองอ่ะกดอีกทีนึงนะคะ ก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังสามารถใช้งานคำสั่งเสียงได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เป็น transparent mode อยู่ เดี๋ยวอุ้มจะพูดว่า shady mode transparent mode เห็นไหมคะ มันก็จะสามารถใช้คำสั่งเสียงได้เลยแบบนี้
ครับคุณผู้ชมครับผมก็เสร็จแล้วติดตั้งตัว Magic Film นะครับของ Finx นะครับผมก็อยู่พี่อุ้มครับผมเจ้าของรถ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่อุ้มมาจากช่องอะไรพี่
iaumreview นะคะ
แน่ โอเคทำไมถึงติดตัว Magic Film ของ Finx ครับพี่
ร้อน
ร้อนนะพี่
มันร้อนไม่ไหวเลยช่วงนี้ week ที่ผ่านมานี่หนักมาก
ฟิล์มเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่นี่ติดดีที่สุดแล้วนะที่ผ่านมาเอาไม่อยู่ค่ะก็เลยเห็นตัวนี้ก็เลยรีบเข้ามาเลยมาติดเป็นคันแรกเลย
ใช่ ต้องลองมีคำสั่งเสียงด้วยมีกดรีโมทด้วย
คือปกติเราจะเห็นอีโมด dimmable พวกนี้อยู่ในรถพวกแบบ
ครับ
Lexus หรือว่าแบบ BM ตัวแบบแพงๆใช่ไหมตัวนี้ก็เลยเอามาใส่นะคะถือว่าตอบโจทย์มากเลย
ครับพี่ ลูกค้าน่าสนใจนะครับผม LINE @Autobahn นะครับผมทักมาได้เลยครับผมแล้วก็ฝากช่อง YouTube Channel Facebook IG TikTok ด้วยนะครับผม Autobahn Thailand นะครับผมพี่อุ้มมีฝากช่องไหมครับ
ฝาก iaumreview นะคะทุกช่องทางเลยแล้วก็ใครสนใจก็อย่าลืมมาติดกันนะตัว Finx ตัวนี้ค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ผมกับพี่อุ้มขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ